เดชาพล
เช้านี้นะครับ หลังจากที่เราต้นไม้ต้นตอออกกำลังกายนวดแข้งนวดขาทานเบรกแต่เช้าแล้วก็
หญิงชวดคู่มือ5จาก
กัปตันจะมีสันดานอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่าสันดานแล้วกันนะครับ
7 และ 21
ทุกสัปดาห์จะมีการตรวจสอบ ระบบเครื่องยนต์ น้ำกลั่นน้ำกระจก
คู่มือ3จาก
น้ำมันคลัตช์น้ำมันเบรกหม้อหม้อน้ำ น้ำมันเครื่อง เช็ด มันต้องพร้อม ในการเดินทางนะครับ ขับรถเป็นขับรถได้ขับรถเก่งไม่เหมือนกันนะครับ
จากเชียงรายแชมป์ได้ 750,000 บาท รอบ 3 โชว์อาร์ม
รถจะใหม่จะเก่าไม่สำคัญนะครับ ขอให้เราได้ดูแล
ที่กลับมาพัก
ตามวงรอบของเขา
ทำเพิ่มเสียงเบอร์ดี้
ได้มีการบำรุงรักษาเขา เขาก็จะอยู่กับเรา นานๆนะครับ
เทพบดินทร์อมรนันท์
เดี๋ยวประมาณสัก 9:30 ไปรับเป็ดนะฮะรับเป็ดย่าง
รันโยรัตนชัยเพ็ญกิจกับพัชร
เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับ
ลุ้นแชมป์
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไส้กรอง
สะสมอันดับ
กรองดีเซล
เกรด2
น้ำยาหม้อน้ำ
2021 ครั้ง
น้ำยาหม้อน้ำ
ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติ
นะครับ แล้วก็ในช่วงของเดือน กุมภาที่จะไปส่งป้าอิ๋ว เราก็จะไปเปลี่ยนยางนะฮะ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนเบรก นะ เปลี่ยนเบรก เป็นผ้าเบรกอะนะพูดง่าย เพราะผ้าเบรกดูดิมันจะมีขุย
จูเนียร์เซอร์กิต
นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมัน power น้ำมันเผา
แชมป์ประเทศไทยประจำปี 2564 ที่สโมสร
ส่วนแอร์เย็นเฉียบไม่ต้องห่วงครับ
เสนาเซ็นเตอร์สปอร์ตแอนด์เรนนิ่งในประเภทชายเดี่ยวแชมป์สโมสรชัยยุทธ
นะ
อันดับ 2 สุรงค์สกุลจากแสงส่วนหญิงเดี่ยวอันดับ 1 โทร
เป็นการซ่อมบำรุง อันนี้ก็เข้า ที่ 9 แล้วนะครับ
เกษม
ป้าอิ๋วบอกว่า จะพยายามรักษาให้อยู่อีกประมาณสัก 60 ปีจนเกษียณ แต่กัปตันคิดว่าในระหว่างนี้ ระหว่างที่จะเกษียณเราน่าจะมีรถอีกคันหนึ่งมาสำรองไว้ เล็งๆไว้อยู่นะครับ
พายุไต้ฝุ่นกาอีบริเวณ
ในใจนี่แหละพี่น้อง
กลางมีศูนย์กลาง
เป็นรถเก๋งครับ รถเก๋ง เพราะว่าอันนี้มันก็เป็น power แต่หากว่ารถเก๋งมันจะขับเบา เป็นเพลาไอ้พวงมาลัยไฟฟ้านะฮะ
กลางประมาณ 195 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กำลังเล็งดูอาจจะเป็น Altis หรือ Mac Camry นะครับ
ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งถึงตอนนี้เราก็ผ่อนได้สบายๆนะครับ
ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางมีแนวโน้มเคลื่อนไปทางเกาะไหหลำ
โอเคนะครับพี่น้องครับ
ช่วงวันนี้จนถึงวันที่ 21 ธันวาคม
ดูแลไปซ่อมบำรุงไปดูแลเขาเขาดูแลเรานะครับ เป็นสัจธรรมนะครับ คุณไม่ดูแลผม ผมก็ไม่ดูแลคุณเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่
โอเคนะครับพี่น้องครับ
www.tmd.